เอาเร็ว เอาเร็ว เอามีสองคนเรียน เอามีณัฐนนท์มีกมลวัน เอาอีกคนหนึ่งสายหลุดแล้วทีนี้ เอาหลุดหลุดหมด นุ่นเป็นไรนุ่น นุ่นไม่ต้องกลัวนะนุ่น เอาพัทรานิตมาแล้ว ไม่ต้องกลัวลูกกลิ่นมันไม่ออกหนูไม่อาบน้ำครูก็ไม่เคยว่าเลยลูก เราเรียนออนไลน์ลูก อ๋อ กัญญาณัทหลุดนะลูก อ่ะแล้วคุณครูจะเริ่มสอนแล้วนะคะเช็คชื่อให้3คนนะคะ คือณัฐนนท์กมลวันแล้วก็พัทรานิตนะคะ
ค่ะ
เออนิตยาไม่มาเนาะอ๋อกิติยาไม่มาเนาะกิติยาไม่มานะคะอ้าวเสียงใครอ่ะ คุณหนอคุณหนออ่ะคราวที่แล้วครูแอนสอนเรื่อง part of speech ใช่ไหม ถูกไหมคะ ทีนี้มันเหลืออันที่เหลือจำได้ไหมเราเรียนถึงเรื่อง
ค่ะ
adjective ใช่หรือเปล่า ที่ครูแอนบอกว่าครูแอนสวยมากอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวครูติ๊กผิดอัน ครูรู้แล้วว่าทำไม Well, let me have a look. อ้าวเดี๋ยวนะ อ๋อแป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งเล่นน้ำลูก
ว่า
อ่ะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องนี้ เราเรียนถึง adjective ถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าเราเรียนถึงคำไหนลูก บอกครูหน่อย
ยังไม่ได้เรียนเลยค่ะ หรือว่าเรียนก็ไม่รู้
จากดอกเลย
เอาก็ตอนกินบักม่วงเธอไง เดี๋ยว ตอนเธอกินมะม่วงเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
เราเห็นเตยใน YouTube ด้วยแหละ
เออว่ามันดี
หัวจนเจ็บท้องว่า
เออครูละชอบชอบ มันได้ feel บรรยากาศ มันหนักกว่าคนที่เขาอาบน้ำตอนเรียนอีก แสดงว่ายังไม่ได้เรียน part of speech เอาละเริ่มใหม่กันเลย part of speech มีอยู่8อย่าง มีอยู่8อย่าง มีอะไรบ้าง อันแรก ปั๊บ noun แปลว่าอะไร ไม่รู้ แปลว่า teacher แปลว่า student แปลว่า cell phone แปลว่า bag แปลว่า and แปลว่านุ่น แปลว่าพัทรานิตแปลว่านิชา ใครตอบได้ว่า noun คืออะไร บอกชื่อด้วยนะคะครูจะให้คะแนน มีแอน มี cell phone
ตอบไม่นุ่น
มีโน้ตบุ๊ก
ไม่ใช่หู
เอ้า ลองคิดดูสิว่าโน้ตบุ๊กคือคำอะไร โน้ตบุ๊ก แอน นุ่น พัทรานิต นิชา ณัฐนนท์ ดังนั้น noun คือคำอะไร เอาสิ
สิ่งนั้นๆเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยมันเสียงมันขาดคำว่าอะไรนะคะ มีแอน มีนิชาก็ได้กมลวันก็ได้ณัฐนนท์ก็ได้ พัทรานิตก็ได้ cell phone ก็ได้
แปลว่าคำนาม
ฮะ ตอบว่าอะไรนะ
คำนามครับ
เอ้ยณัฐนนท์เอาไปหนึ่งค่ะ มาทีหลังดังกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมาก่อนก็ดังได้เหมือนกัน
เออทำไม มาก่อนมันจะจุดประทัดติ อ่ะ ถ้าดังได้ บอกครูซิว่าคำนามคืออะไร ไม่เงียบหมดอ่ะ คำนามคือคำอะไร มีมือถือ มีแอน มีนุ่น มีณัฐนนท์มีนิชา มีพัทรานิตก็ได้ เอามีกระเป๋าอ่ะ มีโรงเรียน คือคำนามคืออะไร อ่ะมีกิฟนะกิฟคำนามคืออะไร เอาไอ้นุ่น นิ้วแกจะกุดแล้วมั้งน่ะกัดจนจะกุดแล้วมั้งน่ะ เอาคำนามคืออะไร กัญญนัทเร็ว คำนามคืออะไร
คนสัตว์สิ่งของหรือเปล่าครู
อันนี้เลขที่เท่าไหร่ใครชื่ออะไรบอกมา คนที่ตอบเมื่อกี้อ่ะใคร ใครตอบเมื่อกี้คะ
หนูค่ะ
หนูนะใคร หนูอะใคร
กัญญาณัฐค่ะ
กัญญาณัทเลขที่เท่าไหร่ลูกเร็วๆจะเอาคะแนนไหมนี่
6ค่ะ
เลขที่6ค่ะพอบอกเอาคะแนนนี่หน้าก็ไม่โผล่นะคะแต่ว่าตอบค่ะอาจจะเห็นแต่เสาบ้านก็ได้ จังซี่ก็ได้บอกลูกเดี๋ยวเอาใครมาเรียนแล้วมาตอบแกล้งตอบครูนะคอยดูนะครูจะหักคะแนนเอาคะแนนทั้งหมดมาให้นิชาคนเดียวเลยให้มันเอาคะแนนน่ะไปกินนั่งกินบักม่วงแบบสบายๆเลย ถูกต้อง ต่อมา pronoun pronoun คืออะไร pronoun คือ I you we they he she it me us them her this those pronoun คืออะไรใครตอบได้คะ I you ไม่มี and แล้วนะไม่มีแล้ว I you we they he she it pronoun คืออะไร ปั๊บปั๊บปั๊บคืออะไรลูกเอานนดูดีๆสิ นนดูดีๆสิ คืออะไรลูก
คือคำสรรพนามครับ
เอ้ย มาเธอหลังได้คะแนนอีกแล้วเว้ย ผู้ใดเป็นประทัด ไหนนิชาจีแคลแห้งสายประทัดนั่นมาเบิ้ง แล้วคำสรรพนามคืออะไรนนท์ คำสรรพนามคืออะไรเอาไว้เรียกอะไร I you we they นิชาตอบ มันไปหาในเน็ตแล้วเว้ยบาทนี้ เสร็จแท้ ได้บ่เนาะคืออะไรลูก
ใช้แทนคำนามหรือคำเสมอนามครับ
เปิดหาอากูกับมือเฮ้ยใช่ไหม <laughs> เก่งมาก คำถามต่อไปนี้เอาละเดี๋ยวเด้อ นักเรียนรู้จักไอ้ตัวไอ้นี่ไหมลูกเดี๋ยวนะ ในนั้นมันจะมีอุปกรณ์นะคะ คำถามก็คือคำว่า I เห็นประโยคนี้ไหมคะ want her to dance with me อีกครั้ง I want her to dance with me. I want her to dance with me มี7คำ อยากทราบว่าคำใดบ้างเป็นคำสรรพนามตอบมาคนขอคำเดียวก็ได้ค่ะ มันมีทั้งหมด3ตัว คำละคะแนน ใครตอบก่อนได้ก่อน คำไหนคะ I want her to dance with me คำไหนคะ ที่เป็นคำสรรพนามโอ้ทำหน้า
ไอ
I ใครตอบเมื่อกี้ ไอ้นุ่นบอกไอ้นุ่นเลขที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นุ่นเลขที่เท่าไหร่
27 27ค่ะ
27โอ้เลขที่คือบไดติ๊กของคออื่นเลยนิชาคือบไดติ๊กจักเทือวะ
หนูมาพร้อมกับประทัดเตอริว <laughs>
สีว่าวอ้าวหนึ่งอันแล้วนะออกไปแล้ว ใครจะตอบเลยอีกสองข้อ ใครจะตอบเอากัญญาณัทเอาเร็วเร็วเอ้ยเพิ่งโผล่หน้าเว้ยเพิ่งโผล่หน้าเว้ยเอาเร็วเร็ว
เฮอ เฮอหรือเปล่าคะ
ใครตอบนี่
กัญญาณัทค่ะ
กัญญาณัทถูกต้องบื้ยมือนันกระสะสมไปแล้วนะมือนี้เป็น4คะแนน3คะแนนแล้วนะแล้วคุณนนท์ได้3แล้วนะแล้ว
แตงโมมาแรง
มันมาแรงทำไม มันกินกะปิเหรอเอาไปกินกับมิชานะ มิชาจะได้มีเพี้ยนกิน เอาเร็วเหลืออีกคำหนึ่งเหลืออีกคำหนึ่งเร็ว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 ใครได้ ไอ้นนท์ตอบได้ไหมเหลือคำเดียวลูกเหลือคำเดียวเพื่อนตอบ I กับ her แล้ว เหลืออะไรอีกคำหนึ่ง
มีครับ
เอื้อใส่ประทัดเอื้อประทัด <laughs> เอื้อถูกต้องเดี๋ยวฉันว่านิชาไม่ได้เรียนกับฉันแล้วแหละ ฉันว่านะ เมื่อไหร่ฉันจะได้ติ๊กนิชากับพัทรานิชสักทีเนี่ยเดี๋ยวอันไหนมาเฮียนน้ำมูอยู่บ่ลงให้คู่เซ็กซี่ให้อยู่บ่เอามาดูอันต่อมานะคะ ดูอันต่อมาเพราะว่ามันหายไปคำหนึ่งแล้วเนี่ย one two อ่ะ Teacher Ann is beautiful. <laughs> Teacher Ann is beautiful. <laughs> คำว่า beautiful เป็น adjective ดังนั้นคำ adjective คือคำอะไรคะ Tick tock Teacher Ann beautiful ลูกคำว่า beautiful เป็น adjective คืออย่างวะเอาใครตอบได้ adjective คือคำอะไร beautiful tall อะไรอีกเนาะ thin แวนผอม อะไรอีก Teacher Ann has white fair skin ผิวขาวดูเบ้ย <laughs> เป็นลักษณะเอาไว้ขยายคำอะไรลูก
ลักษณะรูปร่าง กริยา
เฮ้ยครูแอนเป็นกริยาเหรอครูแอนเป็นอะไร เมื่อกี้เรียนไปแล้วครูแอนเป็นอะไร
ประธาน
สรรพนาม
คำอย่าเอามารวมกันติด
คำนาม
คำนามนะคะอ้าวกัญญาณาใดเอ้ยกมลวันใดเอ้ยเนาะกัญญาณาตื่นเบิดว่าเตนุสีใดใช่ไหมเมื่อกี้นุ่นตอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้อง
ถูกต้องต่อไป verb มี go มี speak มี run มี walk verb คืออะไรลูก verb คืออะไรลูก มี go มี run run ที่แปลว่าวิ่งอะลูก speak พูด เป็นคำอะไรลูก Play นี่ walk เดิน run วิ่ง speak พูด verb คือคำอะไรลูก พี่นนท์ตอบได้ไหม
คำกริยาครับ
เออ ไอ้นุ่นแซงเราใส่เราบังไฟหน่อยนั่น โอ้ย บังไฟหน่อยนี่โอ้ยสวยนนท์บ่ได้ละบัดนี้เอ้ยไอ้นนท์แซงโค้งไว้เลย เดี๋ยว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 เอาละค่ะ ส่วน adverb Teacher Ann is very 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 beautiful คำว่า very เป็นคำ adverb ครูแอนสวยมาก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 คำว่ามากคำว่า very นี่แหละ เป็น adverb เอาไว้ขยายอะไร
ขยายกริยา
สวยนะนะ ไหนเธอทำสวยให้ครูดูซิเชื่อเลยกมลวันทำสวยบ่ได้ดอกไอ้นุ่น <laughs> ไม่ใช่นะลูก สวยสวยเป็นคำอะไรเมื่อกี้เราเรียนไปเมื่อกี้แป๊บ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 เมื่อกี้ลูก adjective ใช่ไหมคะ หรือคำคุณศัพท์เอาละที่เหลือก็จะเป็นนี่ preposition preposition คือคำที่เอาไว้ อย่างเช่น Teacher Ann and นิชา are beautiful Teacher Ann and นิชาคำว่า and อ๋อไม่ใช่สิคะอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษแอนดูผิดคำนะคะนึกว่า conjunction Teacher Ann sit on the chair Teacher Ann นั่งบนโต๊ะนะคะนิพามาแล้วนะคะนิชาครูแอนนั่งบนโต๊ะคำว่าบนเป็น preposition เอาไว้อะไรคะ แสดงตำแหน่งของวัตถุกับวัตถุหรือคนกับคนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสองอย่าง ส่วนอันต่อมานะคะเดี๋ยวไม่ทันละ อันต่อมา conjunction Teacher Ann and Nisha are beautiful but นิชาเธองามเด้ Teacher Ann and นิชาคำว่า and เป็น conjunction เป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวเชื่อมนะคะ เป็นตัวเชื่อม เพราะว่าเชื่อมระหว่าง Teacher Ann กับนิชาว่าสวยทั้งคู่ เบ้ยณัฐนนท์หักว่ะณัฐนนท์ปิดไมค์นี่ปิดไมค์ไปอ้วกว่าลูก ส่วนอันสุดท้ายคือ interjection เช่น interjection คืออะไร ว้าว Oh my god นี่ interjection อะไรคะคำอะไรลูกคำอะไรคะอ้าวไก่ตอบแล้วทีนี้ <laughs> ไก่บ้านใครวะเนี่ยนิชามันไม่กล้าเปิดไมค์เลยนะเว้ย ไม่รู้เลยว่ามันเรียน <laughs> อ่ะ interjection ก็คือคำอุทานนะคะคำอุทานอ้าวเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน จบแล้วนะครูสอนเสร็จแล้ว จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน มาดูว่าเธอจะทำได้หรือเปล่า บอกไก่ให้เงียบๆหน่อยค่ะ <laughs> ครูคะมันบอกได้ด้วยเหรอคะ นิชากินไก่ให้ได้นะ เอาละวิธีการนะคะ คุณครูแอนให้หาเฮ้ยครูว่าคุณครูแอนให้หาคำนามนะคะ หาคำนาม ดูซิคำไหนอาลี read him วิธีการนะคะ วิธีการจะโหวตให้นักเรียนใช้เครื่องมือ อาจจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้ นี่รูปดาว ถ้าจิ้มปั๊บ teacher จะรู้ทันทีว่าหนูตอบนะคะ หรือจะใช้ขีดก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ แต่ teacher ชอบใช้สแตมป์ก็จะเป็นตัวนี้ปั๊บนี่อันไหนก็ได้นะคะ หนูเอาข้อนี้ค่ะครูก็จะรู้ทันทีว่าใครตอบบ้าง โอเคนะคะ เอาละให้นักเรียนหาคำนาม เริ่มทำเครื่องหมายได้เลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มเลย ใครหาอุปกรณ์ไม่เจอบอก เดี๋ยวจะแจ้งว่าอยู่ตรงไหนกมลวันเธอไปจิ้มยังอยู่หันละลูก
หนูไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
หนูไม่รู้คำว่าอาลีคำนามนะลูก หาคำนาม noun คือคำนาม อาลี read him คำไหนเป็นคำนาม จิ้มสามอันนี้ ให้เลือกสามอันนี้ เดี๋ยวถ้านักเรียนจิ้มครูจะรู้ทันทีว่าใครตอบนะคะอ้าวจิ้มเลยอุ้ยพัทรานิดอย่าจิ้มตาคุณนะโอ้เอื้อเอื้อไอ้นุ่นตอบ him อ้าวไอ้นุ่นเปิดแล้วเด้อระวังมูสีตามเด้อบัดนี้เด้อไผสีผ้ามูผิดเนาะ
โอ้คุณ ไม่เป็นไรหนูใช้จรวด แซงได้แน่นอน
<laughs> มันบอกเอาบังไฟล่ะ เอาไอ้นนท์เอาอาลีเอามีทีมอาลีทีมพี่นนท์เอาฮิมนิชา ใครอีกคะ
เรามั่วก็ได้ไม่มีอะไรถูกผิด
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วลูกเรา ของพาละนี่ขีดไปเรื่อยๆนี่ เอาสิคะยังไม่ตอบอีก พัฒนานี่ตอบแล้วยังลูก กิติยาตอบอาลี ใครอีกลูก อัน จอครูก็มองเห็นไม่ชัดนะเนี่ย มีใครจะตอบอีกไหมคะ ผิดถูกไม่เป็นไรค่ะกิติยาเธอไปตอบอะไรข้างล่างครูว่ามันเป็นที่จอโทรศัพท์แน่ๆเลย มันอาจจะสะท้อนมันก็เลยขีดมันไม่ได้ขีดในข้อเลยไม่ได้จิ้มในข้อเลยลูก นิชาตอบหรอบอ พี่นนท์ตอบฮิมไอ้นุ่นตอบฮิมไอ้กัญญาณตอบฮิม โอเคงั้นครูเฉลยนะคะ มีฮิมใช่ไหมเดี๋ยวลองเฉลย ดูซิ อ้าวแล้วทำไมกลายเป็นครูจิ้มล่ะนี่ Am I drawing เอ้า ดู เดี๋ยวนะอ๋อครูต้องปิดอันนี้ครูขอโทษครูขอโทษ ไม่ถูก ต้อง อาลีค่ะ นั่น มาดูข้อต่อมา ข้อต่อมาคำ adjective ดูซิมาหาคำ adjective กัน ตัวไหนคะ tall running her ตัวไหนคะ จิ้มเลยลูก
คำอะไรนะคะ
tall running her คำไหนลูก กิติยาตอบ tall นุ่นตอบ her นนตอบ running adjective นะ นนไปขีดอะไรข้างบนลูกนิชาตอบ tall กัญญาณตอบ tall ใครอีก มีอีกไหมกิ เฉลยนะคะ เมื่อกี้มี her ใช่ไหมพัทรานิตตอบ พอค่ะ เว้ย พัทรานิตเกือบเข้าบ่ได้แล้วเว้ย เฮ้ย เมื่อกี้เฉียดนิดเดียวเองเอามาดูข้อต่อมา interjection หรือคำอุทาน ตรงไหนเป็นคำอุทานคะตึ๊ดตึ๊ดไหนคำอุทาน Hooray read herself Hooray read herself นี่ไอ้นนท์ชิงก่อนเลย มาสีบังไฟหรือสีบังไฟหรือกับแก้มหน่อย เอาพัทรานิตเธอจะจิ้มตรงไหนของฉันเนี่ย อันไหนลูกพัทรานิตตอบ herself นิชาตอบ hooray เหมือนกัน ใครอีก ใครอีก พี่นนท์ตอบอะไร อัญญนัทตอบอะไรลูก กิติยาตอบ herself ไหนล่ะ เมื่อกี้พี่นนท์ตอบ hooray ใช่ไหมไม่มีใครตอบ read เลยเหรอ ลองดูเนาะ ไม่ถูก เอ้ย เหลือสองอัน เหลือสองอันลุ้นลุ้นว้าว <laughs> ถูกใจโจมากเลยนะคะ ต่อมาเป็น common noun common noun ก็คือคำนามทั่วๆไป ตัวไหนน่าจะเป็นคำนามทั่วๆไปคะหนึ่ง reading เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะคะ reading สอง fish สามhim อันไหนคะ ตัวไหนเอ่ยโอ้โหพัฒนานี้เธอเป็นการตอบที่ยาวมากนะคะ หนูตอบได้ครอบคลุมพื้นที่มากเลย fish him ส่วนใหญ่ตอบ fish ใช่ไหมคะ ไม่มีใครตอบ reading ใช่ไหมอ่ะดูซิดูซิพัทรานิตจิ้มยังเนี่ยพี่นนท์ตอบ fish เหมือนกันเอาปั๊บไม่ถูก เหลือสองอัน เอาไหน เอานี้หรืออันนี้ fish หรือ him fish หรือ him